กลับไปในที่ที่แกควรอยู่ซะ
ผมไม่สนใจสัญญาบ้าๆนั่นนะเพราะพี่ โบถึงต้องมานอนซมแบบนี้ เพราะพี่คนเดียวเพราะพี่เป็นต้นเหตุไม่อย่างนั้นผมกับโบคงได้แต่งงานกัน
ฉันจะบอกแกให้เอาบุญนะ แกเลิกฝันลมๆแล้งๆสร้างวิมานในอากาศได้แล้ว ฉันกับโบ เราตกลงจะสร้างครอบครัวด้วยกัน
ไม่จริงพี่อย่ามาโกหกดีกว่า พี่จะพูดอะไรก็ได้นี่โบเขาตื่นขึ้นมาค้านพี่ไม่ได้ พี่นี่เลวจริงๆเลยนะอาศัยคนที่นอนไม่รู้เรื่องนี่มาปั้นน้ำเป็นตัวอีก
แกอยากหลอกตัวเองต่อไปก็เชิญเลยนะแต่ตอนนี้แกต้องกลับไปซะฉันไม่อนุญาตให้แกมาป้วนเปี้ยนใกล้เมียฉัน
ผมไม่ไปเพราะผมจะอยู่กับคนที่ผมรัก โบ ผมจะพาโบกลับมาให้ได้นะ โบ จำเพลงโปรดของเราได้ไหม เพลงที่โบชอบให้พงเป่าให้ฟังไง เพลงที่เราเจอกันวันแรก โบฟังนะ
หยุดแล้ว อย่าบังคับให้ฉันต้องลงมือกับแกนะเว้ยกลับไปหานี่
ผมไม่ไปผมจะอยู่กับคนที่ผมรักที่นี่
โอ้ยกลับไปไงเอ้า
ผมไม่ไปพี่
ว่าคุณทำอะไรกันน่ะนี่มันห้องผู้ป่วยนะคะ ช่วยออกไปรอข้างนอกด้วยค่ะ กรุณาอย่ารบกวนผู้ป่วยนะคะ ผู้ป่วยอยู่นิ่งนะคะเดี๋ยวไปตามหมอแป๊บค่ะ คนป่วยรู้สึกตัวแล้วค่ะดิฉันจะรีบไปตามคุณหมอ
โบ โบ คุณหลับไปหลายวันเลยนะผมคิดว่าคุณจะไม่ฟื้นขึ้นมาแล้วโบ โบ
นายเป็นใครมากอดฉันทำไม มาอยู่ที่นี่ได้ไง พงษ์ ผู้ชายคนนี้เขาเป็นใครอะ ช่วยไล่เขาออกไปที
BugAboo อินเตอร์